ลูกชุบ น้ำพริกปลาทู
น่ารัก พี่น้องกินลูกชุบกันจ้า อันนี้มันเป็นอย่าง ผักกาดขาวอ่ะ กิน มันบ่สว่าง ยุบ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 ตัวเหลืองอยู่ข้างหน้า ไข่ดาว พ่อแม่นไก่ต้ม กินน้ำกัน น้ำมัน เห็ดคือคือ ปลาทูของคือค่ะ ไปแล้ว